ครับกราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับครับผม วันนี้นะครับองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อเสรีภาพนะครับอปพสนะครับแล้วก็ทางมูลนิธิคุ้มครองนะครับพระพุทธศาสนา
เดี๋ยวขอ อนุญาตอีกนิด
ครับทางอปสนะครับก็ได้ติดตามเรื่องเกี่ยวกับ ภัยจากความมั่นคงต่างๆมานะครับเป็นเวลามาหลายปีนะครับ แล้วก็จนกระทั่งเราก็ได้รวบรวมหลักฐานนะครับเอกสารต่างๆพร้อมทั้งคลิปนะครับวิดีโอต่างๆครับกว่า100 กว่าคลิปนะครับส่วนหลักฐานที่เราได้รวบรวมไว้เนี่ยเราก็ลงจากพื้นที่จริงนะฮะ แล้วก็คิดว่าในส่วนของกรมนเนี่ยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับราชอาณาจักรเนี่ย ซึ่งดูแลเรื่องความมั่นคงโดยเฉพาะฮะนะครับทางทีมงานก็เลยมองว่า ควรที่จะให้กับหน่วยงานนี้โดยเฉพาะนะครับโดยทั้งผู้หลักผู้ใหญ่หลายที่บอกว่า ได้ให้กรมนหรือยังนะครับทางอปสเนี่ยเราก็เลยหาเวลาที่เหมาะสมเพราะว่า รวบรวมประเด็นต่างๆมาเนี่ยจนให้ครบถ้วนก่อนแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีมากครับเพราะว่ารายละเอียดที่เราได้เตรียมมาเนี่ย เชื่อได้ว่าไม่มากก็น้อยฮะทางฝ่ายความมั่นคงจะได้ประโยชน์มาก นะครับเพราะว่ามันจะตรงกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงนะครับ ในประเด็นนะครับยุทธศาสตร์ที่ให้ความสำคัญกับการรักษาความสงบภายในประเทศ
อ่ะต่อเนื่อง
นะครับให้ประเทศมีความสงบเรียบร้อยและสันติสุข แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับก็จะได้เป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ เช่นปัญหาความไม่สงบในบางพื้นที่ นะครับปัญหายาเสพติด หรือความมั่นคงนะครับปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ มียื่นประเด็นต่างๆเนี่ยถึง4ประเด็นด้วยกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของการคลังนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีองค์กรที่อ้างเรื่องศาสนานะครับ แต่กลับกลายเป็น ใช้ระบบแทรกซึมแล้วก็กลืนกินสังคมทางด้านการคลัง นะครับก็คือจนทำให้ คนในประเทศหรือทำให้ประเทศบอบช้ำในเรื่องของการคลังเพราะว่ามีเอางบประมาณแผ่นดินนะครับท่านไปใช้จ่ายเป็นหนี้เน่าหนี้เสียของธนาคารอิสลามเป็นหมื่นหมื่นล้านเลย นะครับ ส่วนในเรื่องของการเมืองการเศรษฐกิจนะครับมีการออกกฎหมายนะครับอิสลามนะครับหรือพรบฮัจญ์พรบอิสลามหรือแม้กระทั่งกฎหมาย อิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกครับที่ใช้อยู่ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ฮะมาอย่างยาวนาน แล้วเราก็ค้นพบหลักฐานอีกว่าจุดเริ่มต้นเลยเองเลยเนี่ยก็คือมาจากการที่มีมุสลิมบางกลุ่มไปร่วมมือกับคณะราษฎรนะครับนายปรีดีพนมยงค์ตั้งแต่ 75 ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะว่าเป็นการไปปล้นพระราชอำนาจจากรัชกาลที่ 7 เลย นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลับไปออกพระราชกฤษฎีกาศาสนูปถัมภ์ศาสนาอิสลามโดยเฉพาะ นะครับแล้วก็ยังมีการเอื้อประโยชน์ในการออกพรบกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดก มีการออกพรบส่งเสริมการสร้างมัสยิด ตามมาด้วยกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรบฮัจญ์พรบอิสลามนะครับหรือพรบธนาคารอิสลาม นะครับกลายเป็นว่าประเทศไทยเราตอนนี้เนี่ย มีการใช้กฎหมายนะครับการปกครองถึงสองฉบับ นะครับเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งจริงๆแล้วต้องเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญที่กฎหมายสูงสุด แต่กลายเป็นว่ามีกฎหมายอิสลามเข้ามาครอบงำการปกครองของประเทศไทยด้วยครับท่าน นะครับเข้ามาครอบงำการปกครองของประเทศไทยหลายฉบับด้วยกัน กลืนกินทางด้านการเมืองการเศรษฐกิจด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังมีในเรื่องของ การเงิน นะครับมีการอ้างเรื่องเกี่ยวกับ ตาฮาลาน นะครับโดยออกเป็นพรบอิสลามปี 40 มาตรา 18 วงเล็บ 9 นะครับ ว่าเพื่อให้ สนับสนุนศาสนาอิสลามแต่ผลปรากฏว่า จากเอกสารที่เราได้เตรียมมาฮะท่าน มีการวางแผนกันเป็นอย่างดีในการครอบงำด้านเศรษฐกิจการเงิน นะครับทำให้คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศต้องซื้อสินค้าแพงขึ้นถึง 180,000 กว่ารายการแล้วตอนนี้นะครับ โดยที่เป็นสินค้าที่ต้องกินต้องใช้ด้วยเป็นสินค้าในชีวิตประจำวันด้วย แล้วนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับยังมีการใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับ ของรัฐบาลไทยซึ่งเป็นเงินจากภาษีของคนไทยทั้งประเทศ นะครับไปสนับสนุนนะครับกิจการของเอกชน นะครับกิจการของเอกชนก็คือกิจการฮาลาลเนี่ย โดยที่ภาครัฐไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แต่กลับต้องเอางบประมาณแผ่นดินซึ่งเป็นเงินของคนทั้งประเทศ ไปจ่ายเป็นไปส่งเสริมให้ นะครับ มีถึงขั้นใช้หน่วยงานเจ้าที่รัฐในกระทรวงอย.ในกระทรวงสาธารณสุขในอย.นะครับให้ไปช่วยเชียร์ ให้ทำ ตาฮาลาลซึ่งเป็นของเอกชน ใช้หน่วยงานของรัฐ ไปสนับสนุนแม้กระทั่ง กระทรวง ต่างประเทศกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการนะครับกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับครอบงำไปหลายสิบกระทรวงเลยฮะ นะครับ ซึ่งตรงนี้เองครับเป็นภัยที่เข้ามาครอบงำแบบ กินเรียบเข้ามาตลอดเลยนะครับกินเงียบมาตลอด แล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะครับ เราได้ค้นพบเอกสารจากหอสมุดแห่งชาติ นั่นคือคัมภีร์บุรอาน นะครับ ก็วันนี้ก็ได้นำหลักฐานมาให้ด้วยนะครับเพื่อให้ฝ่ายความมั่นคงได้ศึกษาเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นภัยร้ายแรงมากที่สุดเลย นะครับเพราะว่ามันมีคำสอนที่ สอนให้เกียรติชังคนที่ไม่นับถืออิสลามได้ นะครับมีหลายซูเราะห์ไหนอายะถึงขั้นที่ว่าสามารถฟันคอตัดแขนตัดขานะครับฆ่าจนกระทั่ง คนที่ไม่นับถืออิสลามต้องยอมจำนน นะครับลงรายละเอียดไว้ขนาดนั้นนะฮะ แล้วยังมีถึงขั้นบอกว่า ห้ามจริงใจกับคนที่ไม่ได้นับถืออิสลามนะครับ ซึ่งตรงนี้ฮะถือว่ามันเป็นเรื่องภัยร้ายแรงแล้วเข้ามาอยู่ในเมืองไทยมาพอสมควรนะครับขณะเดียวกันที่ภาครัฐก่อนหน้านี้ก็ไปสนับสนุนให้มีโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามไม่ว่าเป็นเรียนโรงเรียนปอเนาะโรงเรียนนาฬิกานะครับหรือส่งให้มุสลิมไปเรียนต่างประเทศนะครับทางตะวันออกกลางก็มีนะครับ จะเห็นได้ว่าณตอนนี้หลายๆประเทศเองนะครับ ก็คือ จะยับยั้งถ้าเกิดมีคำสอนที่เป็นภัยไม่ใช่เฉพาะอิสลามนะฮะถ้าเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์หรืออะไรก็แล้วแต่ฮะที่มีคำสอนที่เป็นภัยต่อในประเทศนั้นๆเนี่ยเขาจะป้องกัน แต่ของประเทศไทยเราก่อนหน้านี้เรากับ อาจจะไม่รู้ความจริงก็เป็นไปได้นะฮะเราเลยเอาเอกสารที่แปลเป็นไทยนะครับไม่ว่าฉบับที่มาจากหอสมุดแห่งชาติ หรือ ฉบับที่มาจากนักแปลภาษาของชาวอิสลามเองนะครับอาจารย์ชาลีกะนะฮะที่มีชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งถ้า search ใน Google นะฮะ ว่าคัมภีร์อัลกุรอานแปลเป็นไทยนะครับก็จะมีฉบับสมาคมนักเรียนเก่าอาหรับ เราได้ตรวจสอบแล้วนะฮะทุกฉบับพอแปลออกมาแล้วเนี่ยเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นเพราะเฉพาะฉบับใดฉบับหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ เมื่อแปลออกมาแบบนี้แล้วแล้วยังปล่อยให้มี ให้เด็กเยาวชนมุสลิมได้เรียนแบบนี้หรือคนที่เข้าไปในมัสยิดเห็นมีคำแปลแบบนี้มันก็จะเป็นการ ทำให้เขาเกลียดชังคนส่วนใหญ่ประเทศก็คือเกลียดชังคนต่างศาสนานั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆสงครามไปแล้วนะครับเพราะว่า ไปพูดถึงซือแยซีแยหรือชาวนรกคือจะอ้างว่าพวกเรา คนที่ไม่นับถืออิสลามเป็นชาวนรกนะครับแล้วก็มีการขับไล่การฆ่าการทำลายเยอะแยะนะครับ นี่ก็คือมันเป็นเรื่องของภัยจากความมั่นคงอีกประเภทหนึ่งนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีหนังสือนะครับที่เราค้นมาก็คือเจอมาเป็นแผนเรียกว่าแผนตาลาตีตัมปงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องแผนตาลาตีตัมปงเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่บุญเดชพูดเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับสุดท้ายผมนิดหนึ่งนะครับตอนนี้อีกนิดหนึ่งที่จะฝากคือตอนนี้มันมีภัยอีกอย่างหนึ่งคือภัยจาก
ต้องเรียกเบล
คนในนะครับ
เบลเบลเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
เบลเบลเบล เบลเบล ต้องตะโกนเรียกว่าเบลชื่อเบล พี่ๆขออนุญาตคั่นเวลาระหว่างรอนะครับ
ครับ
ตอนนี้มาประมาณ 15-20 คนขอรายชื่อส่งที่น้องเบล แจกกระดาษขอรายชื่อเบอร์โทรศัพท์ครับ อยู่ไหนครับ
แจกครับ
ช่วยเขียนนะ เดี๋ยวพี่ๆช่วยกระจายแจก
เรียบร้อยแล้วครับ
ชื่อนะครับแล้วก็
ขอรายชื่อด้วยนะครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ
เบลกำกับดูแลเมื่อเขายื่นเสร็จเบลต้องได้ครบ20 คนนะครับ เคยจัดครับแต่เราจะได้รู้ว่าใครมาจากจังหวัดไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับจะได้เป็นข้อมูลที่ส่งให้ผู้บัญชาครบไม่งั้นเดี๋ยวกลับไปไม่เห็นมีเกี่ยวกับสามนราธิวาสอะไรเลยนะเดี๋ยวจะหลุดไปนะครับ อย่างนี้นะครับรอบคอบรัดกลุ่มนะครับเบลกำกับดูแลยื่นให้ผมตอนที่เขา นะทั้งหมดมากี่คนเบลนะ นับด้วยว่าในใจ เชิญครับ
ครับ ตอนนี้ครับสถานการณ์เรื่องความมั่นคงครับผมเป็นห่วงมากนะครับจึงอยากให้ทางกนให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษเพราะว่ามีอีกเรื่องหนึ่งครับเมื่อช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีกระบวนการที่พยายามจะซอกบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับโดยอ้างว่าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะครับก็ใช้ความพยายามแล้วก็มีทุนจากต่างประเทศอะไรเข้ามาเนี่ยพยายามจนกระทั่งเกือบจะสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับประเทศไปแล้วแต่ขณะนี้มันก็จะมีอีกกระบวนการหนึ่งที่กำลังน่าเป็นห่วงก็คือกระบวนการ ซอกก่อนบ่อนทำลายสถาบันชาติและสถาบันพระพุทธศาสนา นะครับโดยการ ต้องการที่จะทำลายศรัทธาคนที่นับถือพระพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ช่วยตรวจสอบคนตื่นธรรมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีคำสอนหลายอย่างที่ขัดแย้งกับความเชื่อความศรัทธาของคนไทยที่มีมาอย่างช้านานนะฮะนะครับ